สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ในส่วนของพายุนะครับซูริกได้มีการสลายตัวไป ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของประเทศไทยล่าสุดนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ เตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านนะครับ ซึ่งตัวร่องมรสุมนี่เองที่ทำให้เกิดฝนตกแช่นานนะครับ ถ้าดูในส่วนของแผนที่อากาศนะครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นในช่วงนี้ประเทศไทยจะมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับพาดเข้าหากันเป็น ร่องมรสุมนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยในตั้งแต่วัน นี้เป็นต้นไปนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันมีจังหวัดไหนบ้างวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นโซนที่ ตัวพายุซูริกได้สลายตัวไปในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้มีทั้งหมด50จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ประกอบไปด้วยสีแดงนะครับสีแดงนี่คือเสี่ยงหนักนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักมากกว่า 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ1แม่ฮ่องสอน2เชียงใหม่3ลำพูน4ลำปาง5พะเยา6แพร่7ตาก8สุโขทัยนะครับ9อุตรดิตถ์10พิษณุโลก11พิจิตร12นครสวรรค์13เพชรบูรณ์14เลยนะครับ แล้วก็15ทางด้านตะวันออกนะครับจันทบุรีแล้วก็16จังหวัดตากนะครับทั้งหมด16จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงวันนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับประกอบไปด้วยภาคเหนือนะครับเชียงรายน่าน แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยบึงกาฬสกลนครอุดรธานีหนองบัวขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมานะครับ ในขณะเดียวกันภาคกลางประกอบไปด้วย อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรี นครปฐมนะครับ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีนนทบุรี แล้วก็กรุงเทพสมุทรปราการนะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของภาคตะวันออก ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับนอกจากสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองประกอบไปด้วยนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับ แล้วก็ภาคใต้วันนี้ฝนเน้นทางด้านฝั่งตะวันตกเหมือนเดิมนะครับประกอบไปด้วยพื้นที่เสี่ยงสีเหลือง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะครับ นี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ ทีนี้เรามาดูโมเดลนะครับ มาดูโมเดลคาดการณ์จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป ช่วงเที่ยงนี้โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เป็นจังหวัดที่มีฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่นะครับ ลำพูน ลำปาง พะเยานะครับ แพร่ แล้วก็น่าน รวมทั้งฝั่งนี้จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก แล้วก็ สุโขทัยนะครับ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับ กาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับ สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการนะครับ ในขณะที่ภาคตะวันออก นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ นครราชสีมา ขออภัยนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะภาคอีสานนะครับ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับ แล้วก็ ศรีสะเกษ ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น แล้วก็ภูเรือ แล้วก็เลย หนองคาย อุดรนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ เป็นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง รวมทั้งนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีนะครับ ชุมพรด้วย ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงตรงนี้โมเดลประมาณ 12 นาฬิกานะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายมานะครับ 14 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนก็เพิ่มขึ้นนะครับ ดูพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคเหนือเน้นด้านบน ประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้านบนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เชียงราย พะเยา น่านนะครับ แล้วก็ จังหวัดอุตรดิตถ์ ส่วนทางด้านภาคกลางนี้นะครับ กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรีนะครับ ชัยนาท สิงห์บุรีนะครับ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐมนะครับ นนทบุรี กรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรีนะครับ ตะวันออกสระแก้ว ระยอง แล้วก็นครราชสีมาทางด้านอีสานนะครับ บุรีรัมย์ อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็หนองคายอุดรธานีบางส่วนเพชรบุรีนะครับทางด้านภาคใต้ สุราษฎร์ธานีนะครับกระบี่ตรังนครศรีธรรมราช ระนองนะครับนี่คือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ้าดูโมเดลฝนนะครับก็จะเห็นลักษณะการกระจายตัวของฝนนะครับ ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วง ประมาณบ่ายนะครับ14 นาฬิกาเน้นภาคเหนือกับภาคกลางนะครับวันนี้ พอช่วง 15 นาฬิกานะครับ ไล่ไปตั้งแต่โซนทางด้านภาคใต้เลยนะครับ สงขลานะครับสงขลายะลา นราธิวาสนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ต สุราษฎร์ธานีพัทลุงนะครับนครศรีธรรมราชชุมพร ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกนี่จะเป็นนครนายกฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ภาคกลางนะครับ ภาคกลางนี่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ นครปฐม สิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ ลพบุรีนะครับเพชรบูรณ์สระบุรีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีนะครับ นนทบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับ พิษณุโลกอุตรดิตถ์ จังหวัดตากนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง แพร่น่านนะครับรวมทั้งอุตรดิตถ์ ส่วนตะวันออกเฉียงเหนืออีสานนะครับขอนแก่นชัยภูมิ อุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็ฝั่งอีสานใต้อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมารวมทั้งชัยภูมินะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณบ่ายนะครับ15 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ 16 นาฬิกา การกระจายตัวของฝนโซนภาคกลางมากขึ้นนะครับวันนี้ กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ นครปฐมราชบุรีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี พระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอุทัยธานี นครสวรรค์เพชรบูรณ์ ขึ้นมาเหนือนะครับ พิษณุโลกสุโขทัย อุตรดิตถ์ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ ทางด้านอีสานจังหวัดเลย ขอนแก่นนะครับชัยภูมิ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ ทางด้านตะวันออกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็ทางด้าน ภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับ ช่วงหัวค่ำการกระจายตัวของฝนก็ยังคงเยอะนะครับ ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงราย พะเยานะครับลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรี นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์พิษณุโลกลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงเทพนครปฐมปทุมธานีนครนายกปราจีนบุรีสระบุรี แล้วก็นครราชสีมามหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับ ชัยภูมิ จังหวัดเลยนะครับอีสานเน้นตั้งแต่อีสานตอนกลางลงมาถึงตอนใต้นะครับ ส่วนตะวันออกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดรวมทั้งสระแก้วนะครับ ภาคใต้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ